ตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัว แล้วก็แสบออกร้อนจะเรานอนไม่ได้ นอนตะแคงข้างนี้ก็ไม่ได้ คุณหมอจึงก้อนไข่ไก่ พบก้อนซิส ความกว้างประมาณ 3.5 เซนและก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง 1.5 เซนค่ะ เกิดการแพ้ยา เพราะเป็นคนที่แพ้ง่ายทั้งเพื่อนมาแนะนำรู้จักพอลิติน ก็ตัดสินใจเลยค่ะ ทานพอลิตินอยู่ 4 สูตร ทานไปอาทิตย์แรกอาการดูแล้วก็เริ่มนิ่มเริ่มเล็กลง ไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอก็ happy ขึ้นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะประภัสสรธนธรรมจารีนะคะ ต้อยค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 60 แล้วนะคะ ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ครั้งหนึ่งที่เคยมีปัญหาสุขภาพก็คืออยู่ๆก็เกิดมีปัญหา ตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัว แล้วก็ตามแก้มและคอเนี่ยค่ะบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้าย ก็ตกใจว่าเราเป็นอะไร ก็ไปพบคุณหมอก่อน ครั้งแรกคุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นทอนซิลหรือเราจะ เป็นการอักเสบเนื่องจากการอดนอนและการโหมทำงานหรือเปล่า คุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาทานได้อยู่2 อาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้น จึงแนะนำให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทาง คุณหมอเฉพาะทางก็ให้ยามาทาน2 อาทิตย์ก้อนที่บวมนี่ก็ไม่ดีขึ้น แต่ยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบออกร้อนจะเรานอนไม่ได้ นอนตะแคงข้างนี้ก็ไม่ได้ คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำอัลตราซาวด์แล้วก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบค่ะ ก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนไข่ไก่ พบก้อนซิส ความกว้างประมาณ 3.5 เซนและก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง 1.5 เซนค่ะ เราก็ตกใจคุณหมอก็ตกใจเพราะว่าเป็นก้อนซิสที่ใหญ่มาก และการคนเราที่มีภาวะต่อมน้ำลายอักเสบเนี่ย การรักษาไม่ใช่เรื่องง่าย การจะให้หายขาด บางคนลุกลามมากจนกระทั่งต้องผ่าตัดต้องใช้เงินประมาณร่วมแสนกว่าถึง200,000เป็นอะไรที่คุณหมอก็กังวลนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องดีที่จะผ่าตัด คุณหมอก็ให้ยามาทาน ทานครั้งแรกเราเกิดอาการแพ้ยา คุณหมอก็ต้องเปลี่ยนยาให้อีก ก็ทานไปได้อยู่1 เดือนค่ะ มันก็ยุบลงมาครึ่งหนึ่งแต่คุณหมอก็ไม่อยากให้เราทานยามาก ก็ให้เว้นช่วง พอเว้นช่วงมันก็เกิดการบวมขึ้นมาอีก ก็ไปทานยาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นพบคุณหมอนะคะ3 หมอ 3 คลินิก แล้วก็ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยค่ะ ก็ทานยาต่อเนื่องแล้วก็ให้เว้นระยะเพื่อไม่ให้เราเกิดการดื้อยา หรือเกิดการแพ้ยา เพราะเป็นคนที่แพ้ง่าย เป็นคนจะไม่ค่อยได้เคยทานยาอะไรเลยเพราะดูแลสุขภาพ รักษามาอยู่ประมาณ 8 เดือนจนกระทั่งเพื่อนมาแนะนำรู้จักพอลิติน เราก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเลือกของเรานะคะ ก็ตัดสินใจเลยค่ะ ทานพอลิตินอยู่ 4 สูตร ทานไปอาทิตย์แรกอาการปวดแสบปวดร้อนรอบลำคอเนี่ยค่ะ เริ่มดีขึ้น แต่ก้อนบวมเท่าก้อนไข่ไก่ก็เริ่มยุบลงแต่ยังมีอยู่ พอทานไปได้อยู่ประมาณ1 เดือน เราเริ่มนอนได้ ก้อนตรงนี้ไม่เจ็บคลำดูแล้วก็เริ่มนิ่มเริ่มเล็กลง ไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอก็ happy ขึ้นค่ะ ที่เราดีขึ้นและไม่มีการบวมแล้ว ทานพอลิตินมาอยู่3 เดือน โดยทานครบนะคะ4 สูตรเลย อาการก้อนที่บวมเท่าไข่ไก่ตรงนี้ยุบหายไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่ไตเล็กๆ คุณหมอก็ดีใจมากเลยที่เราหาย แล้วก็ไม่มีการอักเสบ เราก็ไม่ต้องทานยาแล้วไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย ทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อีก แต่เราก็ยังทานพอลิปินต่อเนื่องนะคะ ทานเพื่อให้ดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรง อายุ 60 ต้องแข็งแรงค่ะ ต้องอยู่แบบผู้สูงอายุที่ไม่มีโรคประจำตัว อยากไปไหนไปได้ อยากทานอะไรทานได้ อยากเที่ยวตรงไหนกับลูกหลานเราไปได้หมดค่ะ ได้พบชีวิตใหม่ ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพอลิปินนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ